โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Konbang studio กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำไก่ทอดโจ๊ะๆ ซึ่งส่วนผสมในการหมักไก่ ก็มีสี่อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง พริก สอง เกลือ สาม รสดีหมู สี่ น้ำตาลนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะใส่ น้ำตาล เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย รสดีหมูนะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือ เกลือประมาณ เล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ แล้วก็จะตามด้วย พริกนะครับ แต่จะ ใช้เป็นพริก ที่ผมใช้จะใช้เป็นพริกอเนกประสงค์นะครับ แล้วเราก็จะทำการ คลุกเคล้ากันให้ทั่วนะครับ หลังจากคลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่ แป้งชุบทอดปรุงรสสำเร็จรสเผ็ดร้อนนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็คลุกให้ทั่วกันนะครับ คลุกให้แป้งทั่วๆนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ ไปทะตั้งกระทะ ให้น้ำมันร้อนนะครับเพื่อเอาลงทอดนะครับ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำการใส่ไก่ที่หมักไว้นะครับ ลงไปในกระทะนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าหน้าตา มันจะน่ากินแค่ไหนนะครับ หน้าตาไก่ทอดก็จะออกเหลืองๆน่ารับประทานประมาณนี้ครับ หลังจากทำเสร็จ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Konbang studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ